วันนี้จะพาย้อนกลับไป สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับกับหนังเรื่องมือปืนสองหรือว่าไอ้มือดำถ่ายเห็นโรงหนังพาราเมาท์นะครับ และก็สถานที่อื่นๆในกรุงเทพนะครับนี่ก็มาที่สถานีรถไฟ หัวลำโพง ฉากนี้จะเป็นฉากที่พระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับหลังจากที่ไปรบแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเดินขากระเพกกระเพกนะครับขาพิการ เหมือนอย่างเรื่องมือปืนภาคหนึ่งนะครับ มากับคุณอนุโรไทยจิตตรีขันธ์ได้ยินนามสกุลแบบนี้นะครับบางคนก็เอ๊ะคิดอยู่นะครับไม่ต้องคิดหรอกครับ เป็นลูกสาวแท้ๆของคุณลือชัยนฤนาถพระเอกตุ๊กตาทองคนแรกนะครับนี่ครับเดินออกมา ที่หน้าหัวลำโพงเห็นโรงแรมสเตชั่นนะครับ ดูมุมที่ถ่ายทำหัวลำโพงฉากนี้สวยนะครับ นี่ครับเปิดตัวมาตรงนี้นะครับนี่คือหน้าหัวลำโพง แล้วอีกฉากหนึ่งนะครับที่ถ่ายให้เห็นสถานีรถไฟ แต่ว่าฉากนี้ถ่ายทำตอนกลางคืน แล้วก็ไม่ถ่ายให้เห็นป้ายสถานีด้วยนะครับว่าเป็นที่ไหน แต่เท่าที่ดูๆนะครับน่าจะเป็น สถานีรถไฟ ชุมทางบางซื่อนะครับ จริงๆเวลาถ่ายนี่นี่หัวรถจักรสามศูนย์สองสองนะครับ วิ่งอยู่หรือเปล่า ถ่ายแบบนี้จริงๆไม่ต้องปกปิดสถานที่ก็ได้นะครับเพราะว่าเนื้อหาของเรื่องนั้นเกิดในกรุงเทพอยู่แล้วนะครับเป็นตำรวจกองปราบ สามพระเอกนะครับเรื่องนี้ก็คือสรพงษ์ชาตรีชัดชัยเปล่งพานิชแล้วก็รณฤทธิชัย รณฤทธิชัยนี่ยังบทเดิมนะครับบทไอ้มือดำนะครับ ก็เป็นบทต่อเนื่องจาก มือปืนหนึ่งที่ท่านมุ้ยกำกับนั่นแหละครับนี่คุณชัดชัยเปล่งพานิช นี่ครับหนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วนี่ก็เข้ามาถ่ายในห้างพันทิพย์ ที่ประตูน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น เป็นเหมือนศูนย์อาหาร จงใจถ่ายให้เห็นบันไดเลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีการ ยิงกันตรงนี้แหละครับก็จะเห็นมุมหนึ่งนะครับที่ ไปตกติดกับป้ายที่เขียนว่าพันทิพย์เป็นป้ายผ้านี่ยิงขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ พันทิพย์แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอก โรงหนังที่อยู่ตรงข้ามพันทิพย์ก็คือโรงหนังพาราเมาท์นะครับ เห็นเมื่อสักครู่นิดหน่อยนะครับนี่ยิงกัน แล้วก็วิ่งขึ้นสะพานลอยข้ามนะครับระหว่างห้างพันทิพย์กับ ไปทางโรงหนังพาราเมาท์ พาราเมาท์ก็ไม่อยู่แล้วนะครับตอนนี้นะครับพันทิพย์อยู่แต่เปลี่ยนชื่อ ทำเป็นเหมือน ศูนย์อาหารใหญ่ๆนะครับ นี่คุณรนนะครับถูกยิงนะครับ เรื่องนี้ก็ดูแล้วสนุกนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองหามาดูนะครับ ชื่อเรื่องมือปืนสองไอ้มือดำอีกโรงหนังหนึ่งที่ถ่ายนี่ ดูแล้วยังไม่คุ้นนะครับแต่ว่าน่าจะ น่าจะเป็นโรงหนังพาราเมาท์หรือเปล่านะครับเพราะว่า เรื่องนี้เขาจงใจถ่ายให้เห็นโรงหนังพาราเมาท์ แล้วเวลามาเดินหน้าโรงหนังแบบนี้ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโรงหนังนี้ปิดไปแล้วผมเองก็ไม่เคยเข้าไปด้วยนะครับโรงหนังพาราเมาท์ แต่ว่า ถ่ายในศูนย์การค้าพันทิพย์นะครับแล้วก็ถ่ายเห็นโรงหนัง พาราเมาท์นะครับเห็นไหมครับมีป้ายโฆษณาคล้ายๆพาราเมาท์ ก็เลยคิดว่าโรงหนังแห่งนี้น่าจะเป็นโรงหนังพาราเมาท์ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องอาศัยคนที่เคยเข้าไปในบริเวณโรงหนังนะครับ ดู location นะครับว่าใช่ พาราเมาท์หรือเปล่านะครับนี่คุณรณฤทธิชัยนะครับ มาเจอสรพงษ์ชาตรี เพื่อนกันในสนามรบ พวกที่นัดส่งของเห็นก็เลยไหวตัวหนีไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับ หนีไปแล้ว นี่เน้นเฉพาะฉากที่ถ่ายเห็นสถานที่ต่างๆในกรุงเทพ แล้วตรงนี้นะครับสรพงษ์ชาตรีเดินขากระเพกมาอีกแล้วนะครับ นี่คือในศูนย์การค้า ห้างพันทิพย์นั่นแหละครับที่ประตูน้ำเพราะว่ามองเห็นตึกใบหยก ด้านหลังเห็นไหมครับตึกใบหยก ใบหยกหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมองเห็นอาคารโรงหนังพาราเมาท์นะครับเป็น background อยู่ ที่นั่งคุยกัน นะครับ นี่แหละครับหนังเรื่องมือปืนสองหรือไอ้มือดำ เฉพาะฉากที่ ถ่ายทำให้เห็นสถานที่ สำคัญในกรุงเทพนะครับซึ่ง เคยมีเมื่อสามสิบเจ็ดปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับบางแห่งก็อย่างตึกใบหยกก็มีใบหยกสองนะครับ พาราเมาท์ก็ไม่อยู่นะครับกลายเป็น เป็นเหมือน อาคารธนาคาร พันทิพย์นะครับที่เคยมีอยู่ ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เป็นพันทิพย์แล้วนะครับเป็นห้างอย่างอื่น แต่ก่อนนี่ขายพวกเกี่ยวกับซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็เป็น เหมือนศูนย์อาหารใหญ่ๆนี่คุณรณฤทธิชัย คุณสรพงษ์ชาตรีนัดมาคุยกัน ตรงนี้แหละครับ เอาละครับสำหรับกรุงเทพในอดีตวันนี้จากหนังเรื่องไอ้มือดำก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ